สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive dot com slash ได้บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถืออีกรุ่นหนึ่งจากทาง Huawei นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวหมาดๆกับ Huawei Nova 11i ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นมือถือระดับ mid range ที่มีราคาไม่เกินหมื่นแต่คุณสมบัตินั้นถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว จะโดดเด่นแค่ไหนเรามารับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากการ unbox กันก่อนนะครับ โดย Huawei Nova 11i นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ที่ชาร์จนะครับกำลัง สี่สิบ วัตต์นะครับ สอง ตัวเครื่องนะครับ แล้วรอบนี้เราใส่เคสมาแล้วนะครับ มันมีเคสมาให้ในตัวนะครับ ต่อมานะครับคือจะเป็นสายชาร์จตัวนี้นะครับ ยู เอส บี Type C แบบนี้นั่นเอง และก็มีอีกชิ้นหนึ่งก็คือเรื่องของตัวคู่มือใบรับประกันและที่จิ้มซิมนะครับ ก็สามารถที่จะสามารถใช้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ดังนั้นอุปกรณ์ถือว่าครบไหมครบนะครับ แต่ว่าเราเอามา preview เท่านี้เพราะว่าชุด sample จะมีอุปกรณ์ไม่มากเท่าไหร่ สำหรับในรายละเอียดของ Huawei Nova 11i นะครับ ตอนนี้เราให้คุณดูด้านหลังก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพลิกด้านหน้ามากับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดแปดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ โดยตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ก็มีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ โดยมีกล้องอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีลำโพงเป็น earpiece นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลำโพงตัวหลักนะ เพราะว่าลำโพงตัวหลักนั้นอยู่แค่เฉพาะด้านล่างเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ ต่อมานะครับก็คือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ในฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เป็นนาโนซิมสองช่อง โดยหน้าตาของมันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันอันนี้คือไมโครโฟนนะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ ด้านข้างฝั่งขวามือจะมีปุ่ม power นะครับ เป็นระบบสแกนลายนิ้วมือด้วย แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ ด้านล่างรุ่นนี้ตัดช่องเสียบหูฟังออกไปแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นไมโครโฟนตัวหลักนะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ลำโพงหลักของเครื่องเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านทั้งหมดในฝาหลังจะเป็นในลักษณะแบบด้านนะครับ ให้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็ถ้าส่องดีๆ มันจะมีลวดลายนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเกล็ดทรายแบบนี้ครับ โดยสีที่เราได้รับมารีวิวนี้ก็คือ Mint Green นะครับ แล้วก็จะมีกล้องหลังสองตัว พร้อมกับ แอล อี ดี แฟลชแบบนี้ น้ำหนักของเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากมาย ประคองมือเดียวก็อยู่แล้วครับ
The best.
On my way down to coordinate search and rescue. On my way down to coordinate search and rescue. I mean, honestly, how do you keep your food Shut up.
สำหรับลำโพงนะครับ ก็จะมีแค่ลำโพงด้านล่างตรงฝั่งนี้เท่านั้นครับ ที่เหลือก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นลำโพงแบบสเตอริโอแต่ว่าที่เหลือก็สามารถที่จะต่อหูฟังบลูทูธแล้วก็ฟังเพลงได้ตามปกติครับ ฟีเจอร์ทั่วไปนะครับ ก็จะมีระบบสแกนลายนิ้วมือแล้วก็สแกนใบหน้านะครับ ระบบปฏิบัติการก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชันของ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อน notification มาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูตัวของ Quick Setting ได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนปรับความสว่างหน้าจอได้ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ Super Device ในการต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ฟีเจอร์ของมันนั้นก็อาจจะเป็นรองจากรุ่น Pro เพราะว่าบางอย่างนะอาจจะถูกทอนลงไปเพราะขุมพลังนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันต่างๆ เครื่องมือครบทั้งเครื่องคิดเลข การตามหาอุปกรณ์ Recorder ก็คือการอัดเสียง แล้วก็ Compass คือแผนที่เข็มทิศนะครับ แล้วก็รวมถึงแอปพลิเคชัน เช่นตัวของ Peto Clip นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ Peto ในการตัดต่อวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Gbox นะครับ ก็คือการการที่คุณสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของ Google ได้ แต่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนักนะครับ คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งหมดผ่าน Huawei App Gallery แล้วก็ใช้นำทางผ่าน Peto Map ได้ ซึ่ง Peto Map นั้นก็สามารถที่จะบอกพิกัดแล้วก็การนำทางได้ค่อนข้างดี แล้วก็บอกเรื่องของการเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับ แต่บางอย่างตัวของ เอ พี ไอ อาจจะยังไม่ทันสมัยมากมายนัก อาจจะต้องให้ เอ ไอ เรียนรู้หรือว่ามีการส่ง feedback แจ้งออกไปว่าบางอย่างมันผิดอะไรเป็นต้นนะครับ ก็ช่วยเขาหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจที่จะทำ map ขึ้นมา แต่ว่าผมชอบตรงที่ว่าเวลาที่มันเปลี่ยนเลนเนี่ย มันมีการบอกอย่างชัดเจนมากนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ในการใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะนี่เลือกแอปพลิเคชันนี้มานะครับ ถ้าเรากดเนี่ยเดี๋ยวกด Super Hub นะครับ นี่แบบนี้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันอยู่แอปหนึ่งสมมติเปิด Peto Map แล้วกันนะครับ แล้วเราต้องการจะเลือกอีกแผนที่หนึ่งเนาะนะครับ เนี่ยเอาเลือกแกลเลอรี่แล้วกันนะครับ ว่าให้มันลงมาแล้วเปิดหน้าจอที่สองก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็เป็นแบบ multitasking อะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าสมมติเราเปิดขอบหน้าจอมาแล้วกด ก็จะเป็น pop up แบบนี้นั่นเอง ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนครับ ดังนั้นใครที่สนใจมือถือตัวนี้อยู่ฟังก์ชันของมันถือว่าใช้งานง่ายครับ สำหรับกล้องหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับความละเอียดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น สอง ล้านพิกเซลเป็น depth นะครับตัวเลนส์นี้จะไม่ได้เป็น ultra wide จะเป็นเลนส์ wide อย่างเดียววิดีโอนั้นถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับส่วนกล้องหน้านั้นก็ถือว่าค่อนข้างให้มาเยอะนะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate แต่เลนส์กว้างพิเศษครับ
สำหรับเมนูนะครับ เนื่องจากเราปรับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ก็ได้แก่หมวดบุคคลนะครับ Portrait เราสามารถที่จะเลือก bokeh ได้ อันนี้เหมาะกับคนนะครับ แล้วก็สามารถปรับ Beauty เป็น Level แล้วก็มี Night นะครับ ถ่ายกลางคืนได้นะครับ Aperture อันนี้เหมาะกับการปรับของนะครับ เพราะว่ามันจะเลือก Aperture แบบนี้นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น เอ ไอ นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ต่างๆ นอกจากนี้การถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ยังคงสามารถถ่ายได้แล้วก็ค่อนข้างคมชัด มีการซูมมาให้แบบนี้ โดยสามารถที่จะซูมได้สุดๆนะครับ อยู่ที่ แปด เท่านะครับ แปด เท่าจริงเปล่า แปด เท่าจริงนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลูกเล่นอื่นๆ เช่นโหมด Pro Slow Motion Time Lapse High อ่า High Res ใช้ Multicam ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถทำแบบ Dual View แบบนี้นี่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจะสาธิตต่อไปว่า Dual View นั้นจะมีประโยชน์อะไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของกล้องหลัง เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ของกล้องหน้ากันนะครับ เพราะว่ากล้องหน้าก็ลูกเล่นเด็ดใช้ได้เหมือนกัน สำหรับฟีเจอร์ของทางกล้องหน้านะครับ อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ เราสามารถปรับได้สูงสุดที่ Full เอช ดี แล้วก็สามารถที่จะปรับเรื่องของปกตินี้ได้นะครับ เลนส์นี่เลือกกว้างได้ด้วยนะ แล้วก็ยังสามารถถ่าย Portrait ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกด bokeh หรือไม่ bokeh ก็ได้ ปรับ Beauty Mode ก็ยังปรับ Level เหมือนเดิมนะฮะ โหมดไหนได้ไหม ได้อ่ะโหมดไหนได้อ่ะออกเข้าไป แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่สามารถใช้งานได้เช่นตัวของวิดีโอ Time Lapse แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดีกว่าครับว่ามือถือตัวนี้จะให้ประสิทธิภาพของกล้องออกมาเป็นอย่างไร
สำหรับในเรื่องของกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้สุดๆถึง สิบ เท่านะครับ แต่ระยะตัวของภาพนั้นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตรงแต่ว่ามันก็จะแตกในระยะสูงสุด ตัวของการถ่ายภาพพวกอย่างเช่นอาหารอะไรอย่างนี้ก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี การถ่ายใกล้แล้วก็การเลือก aperture รวมถึงสีสันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับมือถือในระดับนี้นะครับ ที่ไม่ได้แบบว่ามีราคาที่สูงมากมายนัก แต่ texture ถือว่าโอเคนะครับ ก็สามารถใช้งานในการถ่ายใกล้ๆได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ในเวลากลางคืนก็ยังมีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแล้วก็เลือกลูกเล่นต่างๆของตัวกล้องได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ มีลูกเล่นที่เยอะแล้วก็จัดการอะไรต่างๆได้ แถมยังเล่นเกี่ยวกับแสงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
รวมถึงการเก็บสีก็ทำได้ดี มาดูกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเราจะยกตัวอย่างก็คือภาพซ้ายสุดจะเป็นแบบปกติ ภาพตรงกลางเป็นแบบ Portrait แล้วก็ภาพข้างซ้ายเป็นแบบ Night ครับ
สำหรับวิดีโอนะครับ มันจะสามารถซูมได้สูงสุด แปด เท่านะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่ระยะที่หนึ่งนะครับ มันจะมีอาการแบบกระตุกกระตุกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โดยสามารถที่จะซูมได้ลากสุดเนี่ยครับ แปด เท่าก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ส่วนในเรื่องของการโฟกัสก็ถือว่าในการถ่ายใกล้แล้วก็การออกนั้นก็มีการยืดระยะที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการวืดวืดนิดนึงนะครับ คือมันเหมือนก็ต้องให้เวลาปรับตัวกันนิดหน่อยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ถือว่าใช้งานได้ แล้วก็มีโหมดตัวของ Time Lapse มาให้ แล้วก็ Slow Motion มีมาให้เช่นเดียวกันครับ
สำหรับกล้องหน้าในสภาพแสงปกตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง เราสามารถที่จะถ่างเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ เท่ากับเราสามารถที่จะดูว่า เอ้ย มันมีความใกล้ประมาณไหนนะครับ อย่างไรก็ตามครับ มันไม่สามารถที่จะละลายหลังได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งสำหรับ Huawei Nova สิบเอ็ด ไอ ครับ ส่วนนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยนะครับ อาจจะมีไฟช่วยอยู่บ้าง แต่ว่าในลักษณะของภาพที่ออกมานะครับ ก็ถือว่ายังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบดีอยู่นะครับ ถ้าแสงมันดีนะครับ แบบนี้ ดังนั้นในเรื่องของตัวกล้องหน้าของ Huawei Nova สิบเอ็ด ไอ นั้นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ครับนะครับ ให้คุณดูในรูปแบบของ Dual View นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะควบคุมจากจอทางซ้ายได้นะครับ ว่าเราสามารถจะให้มันซูมได้ระดับไหนนะครับ ก็คือระยะนี้เป็นระยะหนึ่งนะครับ ระยะที่สองนะครับ แล้วก็ระยะที่ห้านะครับ สังเกตว่าในที่แสงน้อยนั้นอ่ะ มันจะให้ตัวของสีมันเกิดน้อยขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะต้องประคองอยู่ประมาณนึงครับ
สำหรับในเรื่องของสเปคในตัว Huawei Nova 11i ก็จะประกอบไปด้วยขุมพลังนะครับ Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ พร้อมกับ Adreno หกหนึ่งศูนย์ นั่นเองครับ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่า entry level และเริ่มต้น แต่ว่าประสิทธิภาพถือว่าดีใช้ได้ มาพร้อมกับแรมนะครับหกกิก แล้วก็ความจำในตัวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี ได้ นี่ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกันครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อ รองรับทั้ง สี่จี Wi-Fi ห้า หรือ Wi-Fi เอ ซี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ จี พี เอส เอ จี พี เอส มาแบบครบครัน พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้ด้วยครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่มีขนาดอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์แบบ Super Charge นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเสียบใช้งานได้กับอะแดปเตอร์ที่ติดมาในกล่องนั่นเองครับ
Benchmark นะครับ เราทดสอบตัวแรกนะครับ ก็คือ Geekbench หก นะครับทำได้ Single Core หนึ่งร้อยหกสิบห้า Multi Core ทำได้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ AnTuTu นะครับ สองแสนสองหมื่นสี่ร้อยสาม นะครับ และก็สุดท้ายนะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวนี้ครับ แม้ว่าน้องเขาจะไม่แรงนะครับ น้องเขาจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าคะแนนของน้องเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงการเล่นเกมได้ดีหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกับเกม Asphalt เก้า Legend นะครับ ซึ่งเราจะเล่นแค่เกมเดียว เพราะเนื่องจากว่า Huawei นั้นไม่สามารถติดตั้งเกม Genshin Impact ได้ แล้วก็สเปคดูจากลักษณะแล้ว ถ้าเล่นเกม Genshin ผมคิดว่ามันน่าจะกระตุกไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ตัวช่วยของการเล่นเกมนะครับ ตรงนี้ไม่มี อันนี้เป็น drop เฉยๆ แล้วก็สามารถที่จะปัดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูเรื่องของเกม Accelerate ได้ เรื่องของตัวของการล็อกอิน Facebook หรือว่าการใช้งานต่างๆ รวมถึงการอัดหน้าจอก็สามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้กันว่ามันจะเป็นอย่างไรครับสำหรับเกม Asphalt เก้า Legend ครับสำหรับในการเล่นของเรานะครับ เราจะเล่นแค่โหมดเดียวก็คือการที่เราจะใช้ Gesture Control นะครับ เสียงออกมานั้นถือว่าดังดีนะครับ <coughs> แต่ว่าในส่วนของลำโพงเนี่ย โอกาสที่นิ้วจะบังอ่ะค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า Gesture จะดึงไปทางซ้ายก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เหมือนกันอ่าแต่ว่าภาพที่ออกมาก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ดีใช้ได้นะครับ คือลื่นไหลแล้วก็ตอบสนองได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราปรับเป็นประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็เรียกว่าเกมนั้นค่อนข้างจะกินทรัพยากรประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้กินเยอะในขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะฮะ อาจจะไม่ได้แบบหวังแต้มอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามครับ จุดด้อยของตัวนี้คือการติดตั้งเกมอื่นที่ที่บอกไว้ขั้นต้นคือบางเกมไม่ได้เพราะว่าเป็นข้อจำกัดของตัวระบบปฏิบัติการของเขานะครับ แต่ว่าเกมใน App Gallery ก็ถือว่ามีให้เล่นเยอะอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากเล่นก็ลองเล่นได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับในส่วนของเกมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของตัวเครื่องนี้ต่อครับ ก็คือการเชื่อมต่อไร้สายครับ
สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ Huawei Nova สิบเอ็ด ไอ จะรองรับการเชื่อมต่อนะครับเป็น สี่จี นะครับ Wi-Fi เอ ซี หรือ Wi-Fi ห้า แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มี จี พี เอส เอ จี พี เอส นะครับ ก็สามารถที่จะใช้นำทางผ่าน Mito Map อย่างที่คุณได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลางวันและกลางคืนก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่ครับสำหรับในการทดลองเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เราเป็นตัวอย่างก็คือการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตก็จะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ โดยแพ็กเกจก็คือแพ็กเกจสองกิกนะครับ ดังนั้นความเร็วที่ได้อาจจะใช้คำว่ามันทำได้เท่านี้แหละ อย่างไรก็ตามครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่การให้บริการเช่นเดียวกัน แต่น่าเสียดายครับรุ่นนี้ไม่รองรับ ห้าจี แค่นั้นเอง
และมาถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของตัวนี้ก็มีขนาดอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็เรียกได้ว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ จุดเด่นของมันนะครับ ก็คือมันจะมี performance mode แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ power saving ก็คือสามารถจะประหยัดพลังงานได้ พร้อมกับตัวของแสดงแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ Launch Manager นะครับ จัดการแอปพลิเคชันได้ ตรวจสอบเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ Smart Charge ได้ด้วยนะครับ limit การชาร์จได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญครับ มันจะมีการตั้งค่าคือจะให้มันเชื่อมต่อระหว่างการนอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการชาร์จ ส่วนการใช้งานนะครับ เราใช้งานหน้าจอนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ก็จะมี consumption บอกแบบนี้ โดย consumption นั้นก็จะบอกที่ หก ชั่วโมง สี่ นาทีนะครับ ที่มีการเปิดหน้าจอค้างเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นการนำทางการทดสอบ benchmark นะครับ มี Facebook มีเล่นเกมบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ปกติผมทำงานนะครับ ก็เลยทำให้ในเรื่องของการใช้งานนั้นน่ะอาจจะได้ประมาณโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หก ชั่วโมงนิดๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถือว่าอึดไหม อึดครับ ก็เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของแบตเตอรี่อึดมาก เพราะว่าอย่างที่บอกครับ สเปคของมันไม่ได้สูงมากมายนัก อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้มันเหลืออยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้อีก สิบ อ่า ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเอาเข้า เอา forecast จริงๆนะ ไม่ถึงหรอก เดี๋ยวมันก็หมดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู พี ซี Mark กันดีกว่าครับว่าการรองรับแบตเตอรี่ในระดับนั้น มันจะกินพลังงานขนาดไหน และหน้าตาของระบบ Super Charge จะเป็นอย่างไร สำหรับในส่วนของการทดสอบ พี ซี Mark ในตัว Huawei Nova สิบเอ็ด ไอ นะครับ ก็ทำได้ที่ สิบเก้า ชั่วโมงครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างอึดเลยทีเดียวครับ สำหรับหน้าตาของปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีกำลังชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่เป็น สี่สิบ วัตต์ Super Charge นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้อย่างไรและมันจะเข้าได้ สี่สิบ วัตต์จริงหรือเปล่า ในการเสียบชาร์จนะครับ ก็สามารถที่จะเสียบได้โดยตรงแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Super Charge นะครับ โดยเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะครับ โดยมันจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สาม นาทีในการชาร์จไฟให้เต็มสำหรับแบตเตอรี่ของตัว Huawei Nova สิบเอ็ด ไอ นั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่าชาร์จไฟค่อนข้างที่จะรวดเร็วอยู่นะครับสำหรับมือถือตัวนี้ครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ที่ชาร์จของมันเนี่ย มันก็จะช้าลงนั่นเองครับ ผ่านพ้นไปทั้งหมดนะครับสำหรับ Huawei Nova สิบเอ็ด ไอ ตัวนี้นะครับ กับราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ของแถมค่อนข้างเยอะ โดยแน่นอนครับว่าจุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของความฉลาดของกล้องนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็น mid range แค่กล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่ว่าการทำงานของกล้องนั้นถือว่าค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพ ซี พี ยู
แม้ว่าจะใช้เป็น หกแปดศูนย์ แต่ว่ามันก็ไว้ใจได้สำหรับ Huawei นั่นเอง แล้วก็ยังได้ระบบบริการ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบสาม ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกัน ใครที่เป็น fanboy Huawei นะครับ ไม่ควรพลาด และรุ่นนี้รองรับกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Super Device ด้วยนะครับ ก็มีความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอเคสำหรับการเลือกซื้อ Huawei นะครับ ก็สามารถที่จะกดไปดูข้างล่างนี้ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าไอตัว G-Box นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ย้อนกลับไปตรงฟีเจอร์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ G-Box มันไม่ได้เป็นการลง จี เอ็ม เอส แบบสมบูรณ์นะครับ มันเป็นการเพิ่มแค่ฟังก์ชันบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องใช้กับมือถือเครื่องนี้เท่านั้น ก็ลองศึกษาแล้วก็ลองดูว่ามันเหมาะสมกับคุณหรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook dot com slash bigbox เช่นเคยครับ